ตอนนี้นะคะ
อ่า มาดูสาวๆสวยๆไอ้ปั๊มน้ำมันนะครับ
เจ๊กำลังโทรหานะคะเจ้า
นี่ ไม่ใช่สาว
ก็กันพลาดนะเจ๊เนาะ
ใช่ครับ
เขาเขาไม่เขาไม่ใช่ว่าไม่รู้ได้กันพลาดนี่ไม่ได้เป็นข้อหาของคำว่ากันพลาดด้วยเนี่ยเรา
อ่า อ่า
เขาไม่เขาไม่ได้นี่เนี่ยเขากันพลาดเด้
ต้องเช็คก่อน อ่าให้อภัยให้อภัย
มันมันมันไม่ใช่การพลาด
<laughs> ยัง
การไอ้เพื่อ
ยังไม่จบ
เพื่อเพื่อความเพื่อความ
ยังยังไม่จบ ยัง
รอบคอบไม่ใช่อะไร
ยังยังจะตอกย้ำและซ้ำ
อ่ะนี่เนี่ย
อ่า
เติม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตกระยำเพื่อความแม่นยำของเราเดี๋ยวเกิดมีปัญหาเดี๋ยว
ฮัลโหล พี่
นะ
รถเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรถใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรพี่ เติมอะไรเก้าหนึ่งเนาะเบเออเบนซินเนาะ
ถ้าไม่มีเก้าหนึ่งสมมติสมมติ
โอเค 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 ได้ครับ
พี่ไม่ถามเผื่อไว้ฉุกเฉินเผื่อมีแบบ
เอาจัดไปเลยครับ ไอ
อ่ะ
วิศวะทางด้านยานยนต์เขาบอกว่าไอ
อันนี้เนาะไอ้เนาะ
อะไรนะ เอาเก้าหนึ่งครับ
ไม่เอาเก้าหนึ่งนะ ไม่เอาเสา
เก้าหนึ่งเนี่ยค่ะ
เก้าหนึ่ง
เฮ้ย ฝั่งน้ำมันอยู่
โมหัน
ถ้าถ้าจะ
ฝั่งไหนวะ
โอ้ยสายมันไปถึงหมดแล้ว
แก๊สโซ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็
ฝั่งฝั่งน้ำมันฝั่งนู้นอ่ะ
ก็ work เหมือนกันนะครับ
ถังถังอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเกียร์ว่างอยู่ไหนเนี่ย
พี่นัทถังมันอยู่ฝั่งนี้
ข้างคนขับ
โอเคโอเค
อ่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นการสนทนา
เต็มถังค่ะ
สน
ฝั่งอยู่ทางนี้
โอ้ย
พี่ต้องเข้าทางนู้น
ไหนพี่ต้องเข้าตรงไหน
ควรไปทางนู้น
เอ่อ ทางนู้น
โอ้ยเนาะพันลนแท้
โอ้ยมวนมวนนะพี่
ม่วนกุ๊บ
มวนกุ๊บ
ม่วนกุ๊บ
ตอนนี้ไอ้เติมน้ำมันก็
ไหนบอกว่าสายถึงไหน
อ้อมนู่นแล้วก็ตีโค้งกลับมา ไม่ใช่ฝั่งไอ้ไอ้ฟ้าทางมันอยู่ทางนี้
อ่า
เออ แล้ว
เนี่ย
พี่พี่พี่
ไง
พี่พี่
ต้องกลับรถหันมันหันหน้ามาทางนี้
นู่นไปทางนู้นนู่น ไปทางบ้านเช่าข้างฝั่งขวานู่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทีละคน
เออไปเลยนะครับเพราะว่ามัน
โอ้ยปวดหัว
อันเนี้ย
มันมันไม่ใช่อุบิเหตุนะครับ
เดี๋ยวก่อนรถ
ไม่รู้จักฝาถังอยู่ข้างไหนนะครับ
ฝาถังอยู่ข้างนี้แล้วไง
ให้ไหม
อ่าถูกต้อง
ครับอยู่ข้างนี้แล้วก็
พี่ก็ต้อง
ไปไปมุมเดิมนั่นแหละ
พี่ก็ต้องหันหันมาทางนี้ นี่เนี่ยไปจอดฝั่งนี้นี่นี่
ไม่ต้องหันนี่พี่
หันหัวออกไปนี้
พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยหลัง
เอาหัวไปทางนี้เนี่ย
ไม่ไม่ต้องถอยหลังเราเสียบไปนู่นแล้วก็
อื ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งพี่ดำเพื่อสิออกไปบอกบอกแล้วเนี่ย
เลี้ยวไปนู่นนู่น
โอ้ยงงเว้ย
เอาเบิ้งบ่ต้องออกหรือเบิ้งสิ
บ้าบ้าบ้า
พี่หันหันหัวเราเป็นนั่นนั่นหัว
เอาเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหัวมาทางเก่านี่แหละ แต่ว่าพี่
ไม่ต้องหันหัวอะไร
ให้ไปเทียบตรงนี้ไหมนี่ไหมเก้าหนึ่งมันอยู่ตรงนี้
มา
โอ้ย
มามา
มันเข้าตรงไหนนะมันหัวตรงไหนวะ
ไม่ใช่ พี่ต้องหันหน้ามาทางนี้แหม
ทำไม หันหน้าไปทางไหน
โอ้ยบอกหลายคนแล้วแต่
หันมาทางนี้
เอ้ย
หันหน้ามาทางนี้แหม
อืม
ก็เข้าฝั่งนู้นน่ะถูกแล้ว
มันไม่ถูกถังมันฝาถังมันอยู่ทางนี้
ถอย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 พี่
มันต้องเทียบนี่แหม
ถอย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 เจ๊ถอยถอยถอย
เทียบช่องคุณก็มี
ไม่ใช่
ไม่เราก็อยู่ช่องนู้นน่ะเออเราต้องอยู่ช่องนู้นน่ะ
เออช่องนู้นก็ได้ช่องนู้นก็ได้เออ เออได้ได้ได้
ไม่มึงจะให้กูไปไหนเนี่ย
เอานึกว่า นึกว่าจะเอาถังนี้เนาะ
เออ
อ่า
โอ้ยพวกมึงนี่เนาะหลายคนนะเกาะ
ตอนนี้ช่างดำก็ลงมาข้างล่างลงมาทำอะไรเนี่ย
เต็มถังครับเก้าหนึ่งค่ะ
โอ้แล้วคันนั้นคือหักอะ
ข้างไหน
ฮะว่าคันคันนี่ไหม
ดูที่เต็มถังเท่าไหร่
เอาเท่าเท่าไหร่ครับ
โอ้ย เอาเท่าไหร่ก็เอาเหอะเดี๋ยวเพิ่งคล้นนักเลยปวดหัวกับพี่ดำให้แบงค์ห้าร้อยไปไหนละ
ไอ้ไม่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 ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าเรา
ฮะมันพันเดียวไม่พอหรอกรถ
โอ้ยไอ้มิ่งเมา
หิวข้าวกันได้ยัง
เอไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้าน
โอ้ย
อ่ะหิวหิวแล้วพี่
ย
เรือร้านไหน
หิวแล้ว
ยังไม่หิวนะคะ เดี๋ยวเอาจอด
อ่ะหิวข้าวแล้ว
จอดรถ ให้เขาล้างแล้วก็เดินข้ามฝั่งนู้นแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ
เออคืออยู่ไปล้างเลยเตาเตางอยพี่
ไหนอะ ล้างรถตรงไหนเนาะ
อืม ก็ต้องมาตรงปั๊มน้ำมันไง
อ่าล้างทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วเราก็เดินข้ามมากิน
อ่า แล้วก็ไปกิน
ให้เสียบแบตให้หนูยังเครื่องสีฟ้า
ก๋วยเตี๋ยว
เปลี่ยนแล้วไง
เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะ
ก็ไม่
อื ม
ไม่เป็นอะไรนะครับ FC ยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิมนะครับ
อ่ะเรียบร้อยนะคะ
โอ้
เพราะว่าไอ้ความผิด
ย
อันนี้
พลาดความผิดผิดพลาดนั่นแหละ
อันนี้
คือประสบการณ์นะครับ
อ่า นะคะ
ไม่ใช่ว่า โอ้ใครนี่จะทำถูกเสมอไปมันมันบ่แมน
มันไม่มีหรอกใครถูกเสมอไปอ่ะ
เอ อยังไงก็
แล้วก็ไม่มีใครที่ผิดตลอด
คิดว่า เออหนุ่งหนานหนุ่งหนานขำๆนะครับสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ
แค่นี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมนะครับ ช่างดำไม่ใช่ .com นะครับ ช่างดำ Channel
เอาผู้เดียวหมดนะ
อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตาม
เอาผู้เดียวก็เป็น
เอาปล่อยเขาเขาช่องใหญ่ปล่อยเขา
นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เอาคนเดียวนะครับ แต่ยังไงก็
อ่ะดูคลิปนี้ให้ด้วยนะ
ให้ครบหนึ่งหนึ่งพันนะครับ ยังไงก็มีแต่ช่อง
ลือเปิดสร้าง
ระเบิดระเบ้อ
เอาไอ้หา
ไปแล้วเนาะ
เออช่องพี่นัทแล้วก็
นี่เขามาจอดอะไร